เขาจะรู้สึกว่าได้มากกว่าเงินที่เขาจ่ายไปครับ สามวิธีทำให้ไข่ไก่ของคุณแตกต่าง ข้อที่หนึ่งครับ Add Service ใส่บริการลงไป เช่นอาสาต้มให้ด้วยถ้าลูกค้าจะเอาไปแก้บน หรือหิ้วไปส่งที่รถ หรือถ้าลูกค้าเป็นคนอยู่หออยู่คอนโด ก็อาจจะหิ้วไปส่งที่ทางขึ้นหอขึ้นคอนโดครับ หน้าฝนคุณอาจมีร่มให้บริการลูกค้า สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามาซื้อไข่ร้านคุณได้อะไรมากกว่าซื้อร้านอื่นครับ ข้อที่สองทำ custom make บางอย่าง คือทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้แบบพิเศษกว่าคนอื่นๆครับ คุณอาจจะตั้งใจจำชื่อลูกค้าให้ได้ และเรียกชื่อลูกค้าทุกครั้ง ถุงใส่อาจจะเขียนชื่อลูกค้าไว้เลย หรือถ้าลูกค้าซื้อประจำคุณอาจจะเตรียมไว้ให้เลย หรือว่าถ้าลูกค้าชอบไข่จัมโบ้คุณอาจจะเก็บไข่จัมโบ้ไว้เฉพาะให้เลย ลูกค้ารู้สึกถึงความพิเศษเฉพาะของเขา เขาจะรู้สึกว่าได้มากกว่าเงินที่เขาจ่ายไปครับ ข้อที่สามครับทำให้ตัวคุณแตกต่างโดยการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณให้คุณค่าคุณให้สิ่งดีๆ ให้คนรู้จัก การทำดีต่างๆ คุณบริจาคคุณช่วยเหลือคน คนบนโลกนี้ต้องการสนับสนุนคนดี คนมีความมานะพยายาม เขาจะรู้สึกว่าไข่ไก่ที่เขาซื้อได้มากกว่าไข่ไก่ คือได้สนับสนุนคนดีครับ King Egg ตั้งใจสนับสนุนให้ผู้ค้าไข่รวยหลักล้านครับ คุณสามารถกดถูกใจเพจ King Egg และกดติดตามเพจ King Egg ได้เลยครับ